บันทึกเดียว ไอ้ห่าไอ้ห่าขอบันทึกเพื่อลงคลิปย้อนหลังได้ไหมไอ้ห่า
เปิดเสียง stream ฟังเลย
ไอ้ห่าไอ้ห่าขอบันทึกขอบันทึก ขอเอาไปลงคลิป
แบบนี้ต้องบันทึกพี่
ขอลงคลิปขอบันทึก
แบบนี้ต้องตัดไฮไลท์พี่
ต้องลงแล้วไอ้สัสต้องลงแล้ว ไอ้เหี้ย stream ไปด้วยบันทึกไปด้วย
รีบโหลดให้เสร็จเนี่ยพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะวางแผนให้นะครับ
พี่ add เพื่อนพี่ add เพื่อนไอ้ทั้งหมดนี่ไว้
ครับ
เดี๋ยวจะ add ไว้
เราวิ่งเข้าไปเลย
เดี๋ยวฟังแผนก่อนนี่ plan เหี้ย
ได้เลย
plan
กำลังกับดักเลย
อยากถอดไมค์ไปต่อคุยด้วยมากเลย เดี๋ยวเก็บสปาก่อน มีเยอะเก็บโดดขึ้นไม่ได้ โอเคเก็บแล้ว
เกือบตายนะครับ
เฮ้ยนั่นไง
โอเมน
ย่าโอเมนอยู่นี่
โอเมนแทน
จ้า จ้าจ้าจ้า
วางสไปค์ครับ
Smoke smoke สปาดู ดู ให้เพื่อนตายแล้วเร็วเร็ว
โอเมน วางสไปค์หน่อย
โอ้ยใจเย็นๆไอ้สัส
ทีมงานคุณภาพ
มึงใจ มึงใจเย็นมึงใจเย็นๆก่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูขับไม่ไหว ไอ้เหี้ยกูขับไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ โอเมนพ่อนายคนเดียวเลยเด็กเคีย
มึงใจเย็นๆไอ้เหี้ย
เอาใหม่ ระวังระวัง
แบบนี้จะต่อไปได้พี่ต้องบอกดูยูโนมวยไทย
คนไทยหรือเปล่า
มันพิมพ์มาว่าคนไทยเนี่ย
พี่ใจเย็นพี่เดี๋ยวตายพี่
คนไทยปลอมแล้วล่ะ
เดี๋ยวตายพี่เดี๋ยวตายใจเย็น
ไอ้เหี้ยโทษกันมาแล้ว
อ้าวชอบใจใหญ่
ๆว่าเดี๋ยววันเนี้ยถ้ามีคนหัวเราะตายคาไลฟ์
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโทษใครทำ ไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูจะตาย
ผมสงสัยจังเลยว่าโมเดลพี่ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวอะไรเนี่ย
แมงสาบในห้อง
ไอ้สาวเดียว
ไอ้เหี้ยครูทรงเก่งจะตาย
เดี๋ยวผมดูหลังเองไปเลย
โอเครับทราบ
โอเมนสโมกนอก
สวย
เอื้อ
ตอนไหนอยู่ข้างบน
ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าโรบอก
ขอบคุณที่บอก ไอ้เหี้ยบอกช้าชิบหายเลย
<laughs>
กูตายแล้วถึงจะบอกกูขอบคุณมาก
ไปบีดีกว่าไปบีไปบีไปบี
ไอ้เหี้ยแพลน กูขอตั้งชื่อคลิปว่าแพลน
เอางี้ดีกว่า
แพลนทีม
กดกระดิ่งไว้ด้วยพี่ stream ตอนไหนจะได้เข้ามาป่วนในดิส
ไอ้เหี้ยพรีมแทน บอกเลยมีคลิปย้อนหลังไอ้เหี้ยช่อง ทอดนี้กูมีคลิปย้อนหลัง
ไปเลยผมดูหลังให้
มีไฮไลท์อ่ะพี่
มีอะไรแล้ว กูมีของลงช่องแล้ว
พี่เดี๋ยววันไหนเน็ตตาย เดี๋ยววันไหนเน็ตตายพี่ก็เล่นในพี่ก็เล่นในเกมไดโนเสาร์ Google Chrome อ่ะ
ไอ้โคตรฮา
วาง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 
ไอ้คนนี้มันเก่งมันเก่งนะเชี่ยแต่กูชอบเสียงมันมากกว่า
พี่ติดตามช่องเปโกะด้วยอ่ะเนี่ย
ใช่ติดตามอยู่แต่ไม่ค่อยได้ดู
ไอจังก็มา
เดี๋ยวเราแค่สองคน
ฮาอู
พี่กำลังฟังเพลงอยู่
<laughs> จริงดิพี่
มันคือ
ฮาอู Channel เอาจริงดิพี่
เยอะเยอะแต่ติดตามเยอะ เฮ้ยนั่นไงนายเห็นมันแล้ว ฟังเพลงอยู่ฟังเพลงอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเขาเล่นเก่งนะเนี่ยเขาเล่นเก่งนะไม่ใช่น้อยนะ เฮ้ยเก่งมากเลยเว้ย
โอวิซทีวี
เขาเล่นเก่งนะเขาเล่นเก่งมาก
เสียงนี้ โอเคเสียง เห็นช่องวิซทีวี
ๆเขาเล่นเก่งเว้ย แต่กูชอบเสียงมากกว่า
<laughs>
เดี๋ยวเราพูดเดี๋ยวเขาจะพูดเว้ยเดี๋ยวเขาจะพูด
เห็นช่อง เห็นช่องโอวิซแล้วเสียงนี้มันเข้ามาในหัวเลยเอาเลยพี่ซี
นี่อันนี้แหละมันนิ่งเว้ยมันไม่แรงแต่มันนิ่ง
มาบีครับมาบี
มาปีโอเคมาปี <laughs> ชอบอ่ะเอ้ยเดี๋ยวขอพรสเปรย์หน่อย ชอบฟับนี่สวย
โอเมนวางสมองตรงที่ผมวางเลย
โอเคจ้า
โอเค
โอเคโอเค
Are you okay?
โอเคโอเค
Understand me?
โอเค
Yeah.
เฮ้ยช่องวิพีในที่สุดก็ลงคลิป
ไอ้ วางแล้วไอ้เหี้ย ไปแล้วปาไปแล้ว ไอ้เหี้ยแสบตา
ไม่ต้องซื้อ PUBG Steam เล่นสักหน่อยละ ซื้อมาไม่ได้เล่นจะเอาสนุกนะซื้อมาหามอเตอร์ไซค์แล้วขี่ยกหน้า
เอ้ยเดี๋ยวโดนควบคุม เออ มันทำอะไรกู โอเค
โอ้หัวแตกเลย
เอาชนะวะแนวนี้อยู่ไหนวะเฟี้ยวอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้กูได้แค่ได้ยินเสียงเลยไอ้เหี้ยเขาแข็งหมดเลยไอ้สัส แข็งตั้งแต่ท้องยันแขนเลยเหี้ย
สวยเก็บออกมาให้ผมด้วย
แบบนะพี่
ขอบคุณครับ Thank you very much
กูยังชอบเลยกูชอบมากๆเลยไอ้เหี้ยกูซื้อปืนผิด ไอ้เหี้ยเราไม่มีตังค์
เสียง เสียงก็เหมือนแบบ
ไอ้เหี้ยเสียงจี้มากเลยอ่ะ
เอาไมค์กาก เสียง เสียงก็เหมือนเอาไมค์กากผสม auto-tune อีกทีอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันจี้จัดอ่ะ เฮ้ย ไอ้ว่าตรงไหนบอกนะเดี๋ยววางสโมกให้ แต่รีบปักหน่อยนะ
เสียงตอนฆาตกร ทำไมพี่ไม่ปักลิงก์ไว้ใน description นะ
ปักลิงอะไร
ลิงก์ Discord อ่ะ
อ๋อลืมวันนี้ลืม ไม่เก็บไม่เก็บวันนี้ไม่เก็บ เฮ้ยตัง โอเคตัง
อันนี้ live stream เสร็จรอบเลยเพราะจะเอาไฮไลท์มาลง
ล่างล่าง
ระวังระวังระวังหลัง
เอาขอโทษ โอ้ ผมไม่เห็นผมให้คิวตัวเองแล้วผมขอโทษจริง
จะบั๊กขนาดนี้กูซื้อมาทำไมดีกว่า ลบทิ้งแม่ง
เฮ้ยหลัง โอ้จริงโคตรเจ๋งว่ะเก่งจัดเลย
ไหนใครบอก Assassin's Creed Unity เขาอัปเดตแก้บั๊กเกือบหมดแล้ว
เออ ช่วงนี้ก็มีไฮไลท์
Assassin กูยังเดินบนอากาศได้อยู่
ชอบเสียงมากเลย
ๆนี่ผมพูดมากไปหรือเปล่าครับ
เสียงพี่ก็โคตรเฟี้ยว
โคตรชอบเลยเสียงพี่ไม่โคตรเท่อะ เสียงพี่มันจี้
พูดว่าอะไร
จี้เขาจี้หัวใจเยอะโคตรจี้
เปล่ามีอะไรครับ
เสียงพี่ไม่โคตรจี้อะ แค่ได้ยินก็จี้แล้ว ไอ้เหี้ยเจอตี้โคตรดีตอนตีสอง
ชอบอ่ะ ชอบอ่ะ
เฮ้ยชอบอ่ะชอบเสียงมากเลยโคตรชอบอ่ะ
ชอบอ่ะ
ไอ้เหี้ยเซตตัวสโป๊กตรงไหนบอกนะ ไม่บอกนี่ไม่เซ็ตนะขี้งกอยู่
ใครหมาย
เฮ้ย
ใครมันหมายครับใครหมายครับ error อะไรแล้วมาบอกกูว่าที่จะ เพื่อจะแก้ได้ไหม พี่ไลน์ครั้งหน้าเล่นเกมอะไรบอกไว้ก่อนผมจะได้เตรียมไว้ทัน
ไม่รู้ อาจจะวาโลมั้ง
เดี๋ยวโอ้เต็มเลย
ถ้า บอกว่าโลแล้วโผล่ไป GTA นี่ไม่หานะ
ดีกว่าถอยดีกว่าถอยดีกว่าถอย
ได้ตัวนึง เฮ้ย
ไม่เป็นไร
อย่างน้อยก็เอาไปได้
เออพี่
ไอ้เหี้ยกูซื้อปืนผิดอีกแล้วกูถามจริง
พี่เล่นไมน์คราฟไหมพี่เดี๋ยวผมเปิดเซิร์ฟอ่ะ
เออ ยังไม่ได้เลยไม่เลยไม่เอาไม่สนแล้วตอนนี้เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวเปลี่ยนภาษาอีกแล้วเดี๋ยวกูแพ้กับเปลี่ยนภาษา ไอ้สัส
โอ้ไม่น่าจะตังไว้ที่นะ
ลืมเปลี่ยนภาษาจนได้ดีอะ
ซื้อเลย
โทษทีกูจ่ายตังค์เก่ง
พี่เคยสงสัยไหมปตทมันย่อมาจากอะไร
ปฏิทิน
ผมคิดว่าน่าจะไปผมคิดว่าน่าจะไปเติมที่อื่นนะ
มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ให้เรา set smoke ตรงไหน
อ่าดู Eternal
รอคำสั่ง set smoke อยู่ตอนนี้
เพื่อนผมชวนเล่น Eternal ไม่ยอมดูการ์ดจอลสเปคคอมก่อนเลย
คำสั่ง set smoke ไม่มา คำสั่ง set smoke ยังไม่มา มาว่ะเฮ้ย เฮ้ยเขาเก็บมาเลยว่ะ ระวังหลังนะ
One enemy remaining.
จะไป
Spike down B.
ใครที่เล่นเกม Doom Eternal ลง YouTube ได้นี่คือเป็นคนที่ต้องขยันตัดต่อมากอะ
เอ้ยเนี่ยละ โอเค
สวยงาม
ไอ้เหี้ยเสียงอีกแล้วไอ้เหี้ยจี้ ไอ้แต่เข้าหัวใจ
เสียงพี่ก็เฟี้ยว
เข้าหัวใจเลยเว้ย เออว่ะเขาว่าเก็บตังค์บ้างไม่เป็นไรใช้ไปอะ ไม่เก็บอะเก็บทำไมวะ ตังค์ไม่ใช้
ฮ่า
ไปดูเอคนหนึ่ง
เกมนี้ก็น่าสนใจนะอันเพิร์น
เออเจ็ด
แมตช์สุดฮาโคตรชอบเลยโคตรชอบเสียงอ่ะ
โอเค ขอบใจหลายๆ
บอกเป็นอย่างจ้า นายทำ YouTube นายน่าจะรุ่งนะเพื่อน
เรียก Mato ไม่ได้เรียกแมลงสาบคุง
Spike down B.
เอ้ย
Last player standing.
โอ้ไม่โดนสอยไปแล้ว
โนยเออ
มันอยู่ข้างในนี้ระวัง
Spike planted.
น่าจะกด R ไว้ก่อน ดูหลังไม่ได้
วีเมจิเยลโล่
เฮ้ย
ด้วย
น่าสนแต่ตอนนี้ใช้วีลาบอยู่
สวยป่ะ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 
ขวามือขวามือขวา
น่า เฮ้ยอย่าคิดมาก
ทุกอย่างเป็นไฟฟ้า
อะไรคือเพื่อนตายแล้วก็ข่าวหมดละ ไอ้เหี้ย เพื่อนตายแล้วมึงข่าวหมดเหรอไอ้เหี้ยตลก
คนละ
ไอ้เหี้ย อย่างฮาเลย ไอ้เซสโมกตรงไหน ต้องไปดู YouTube แล้ว ไม่ชอบตี้นี้ชอบจังเลยชอบเสียงอะ
เสียงเสียงคนอื่นก็ปกติหมดมีอยู่คนคนเดียวอ่ะ
เออมีอยู่คนมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะ
<laughs> เสียงมันไม่พิการอะ
มาเอแน่เลยอ่ะ
เฮ้ย เออ
เอามาเล่นผมบุญเลย
Spike planted.
เมื่อกี้ไม่งหาจัดไอ้แพ้แล้วยี่หัวเราะกันดิ
แพ้แล้วหัวเราะอ่ะ
ไม่ต้องหัวเราะ
ที่ผมมา
ไอ้โคตรหา
One enemy remaining.
อะไรวะอ่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
อ้าวอยู่ๆทุกคนก็เงียบไปสงสัยหลับกันละ
อืม
ฐานอยู่ฐานอยู่
หลับกลางไลฟ์
ฐานอยู่ฐานอยู่ฐานอยู่ฐาน
จะเป็นยังไงกันนะ
ไวเลยไวเลย
ทัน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  ชนะแล้ว
สวย
ชอบจังเฮ้ยเสียงเขา
Very good good good
เหนือเสียงเขาเหนือแล้วเฮ้ยเสียงเขาเหนือมีเสน่ห์มาก ไอ้จี้หัวใจชิบหาย เสียงแบบเสียงจี้อ่ะคือมันจี้มากเลยมันจี้จุดมากเลย
เปลี่ยนไมค์แป๊บ อ่ะตอนนี้เสียงเป็นไงบ้าง
ยังเป็นเสียงอยู่
โอเคครับ
อยู่บนแล้วเนี่ย
เอ๊ะชัวร์
อะไรอีกไหมพี่กะว่าพี่จะทำอะไรอีกเนี่ย
บีบีบี สแกนนะ
สแกน B สแกน B
B B B
ตัวหนึ่ง
จัดการนายจัดการไปเลย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ผมให้คิวไปแล้วนะรออีก30
Spike planted.
ไอ้พี่มันจะตี 5ผมว่าผมไปนอนกันดีกว่า ไอ้มันจะตี 3แล้ว
One enemy remaining.
แล้ว
โอ้รอบนี้เรากู้ว่ะ หน้าที่เราอ่ะคนกู้
พี่ตัดการเชื่อมต่อคนที่ชื่อบอลด้วย
ชุดได้แล้ว
เขาไปแล้วเขาไปสบายแล้ว
Match point.
โอเค มีเกาะใช้สักที
Cool, cool. Can someone get this?
ซื้อปืน
Can I get this?
อยากได้ Phantom เหรอ
โอ้ ขอบพระคุณครับ
คือชอบเสียง ให้ตายสิ ฉันหลงรักเสียงเขา
Wall raised. Turret out.
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ๊ย
Spike down.
บีนะ B B B ทำ spike หล่นมันทำ spike หล่น มันทำหล่นแล้ว มันทำหล่นแล้ว B B
One enemy remaining. Reloading. Flawless.
โอเค
โอเค bye bye
ชนะ
บ๊ายบาย
bye bye สนุกมากเลยครับ
No one.
ย่า <coughs> จบแล้วเนี่ยได้ footage จบแล้ว <laughs> ไปครับไปครับไปครับ